โอ้ ไวๆหน่อยนะ ช้าเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้นะเขายิงอีกนะ ไวๆนะ ไวๆนะชนให้หน่อยนะชนให้หน่อย
เอาได้เอาก่อนเฮ้ย
ชนนะชนตามให้สุดด้วย
เอาได้เอาเลยเอาเลย
เก็บยิง
ปั๊บปั๊บแบนแบนหลังเลย
ต่อยเลยพี่
ไม่พี่โจเลย มาไม่เหรอ
โจมาป่ะพี่
เอาเรามาชมเกมการแข่งขันนะครับ
เฮ้ยไม่มาไม่ได้มา ไม่ได้มาเป็ดมาคนเดียว
สำหรับสนาม3นี่เป็นการพบระหว่างของโจนะครับ พบ
น้ำเงินน้ำเงิน
กับทีมแนทแท็กนะครับ จังหวะนี้ลองยิงดูของโจนบอลไม่ได้ตกกรอบครับ ก่อนหน้าที่จะทำการแข่งขันในฝนก็ตกลงมาอย่างชุ่มฉ่ำเลยนะครับสนามนี้ค่อนข้างที่จะ ชุ่มไปด้วยน้ำนะครับ
ได้ไปได้ไปเล่นไปเล่นไปได้อะ
ส่วนสนาม4นี่เป็นการพบกันระหว่างทีมแลนด์ทูแลนด์นะครับมาในชุดสีเขียววันเดอร์เบเมนนะครับ พบกับทีมหวานเย็นนะครับมาในชุดทีม บาเยิร์นมิวนิกสีดำ จังหวะนี้ครับของโจน ให้เอาไว้ทางขวาที่หมายเลข11 ดึงบอลลงตรงนี้ เพื่อดึงจังหวะงัดมาจังหวะนี้ที่หมายเลข12ของโจนดึงเข้าขวาแล้ว เปิดยาวไปจังหวะนี้แหมโดนสกัดออกหลังไปครับ ได้เป็นลูกเตะมุมนะครับของทีมของโจน
เอาตบเลย ตัวเลย พี่มาเดินหน้าเลยพี่มาไม่ต้องไปห่วงเขาหรอก
ของโจรเปิดไปจังหวะนี้โดนสกัดมาอีกครั้งได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับคลองกระโจน จังหวะนี้ได้บอลไหมครับ ลำเลียงบอลไปทางซ้ายจ่ายทะลุช่องจังหวะนี้วนหนึ่งจังหวะแล้ว ยังได้บอลอยู่จีมาให้เบอร์13 13มองเพื่อนจ่ายทะลุช่องไปจังหวะนี้แล้วยิงมาได้เป็นลูกเตะมุมครับสำหรับคลองกระโจน จังหวะนี้ครับ จ่ายเข้ากลางมาให้ไว้ทางขวา ทำชิงจังหวะนี้แล้วปล่อยไปทางซ้ายครับ ไหลเข้าไปจังหวะนี้แล้วยิงเข้าไปแล้วครับโอ้โห1-0ครับ โอ้โห ลูกนี้ไม่รู้ว่าตั้งใจหลอกหรือปล่อยหลอกกัน ไม่รู้ว่าหลอกยังไงกันแน่ครับจังหวะนี้ เอาละครับเชลได้บอลอีกครั้งนึงครับสำหรับหมายเลข12ยังได้บอลอยู่ แม่ลูกนี้โดนบังครับ แต่ออกมาจังหวะนี้บอลยังไม่ออกจ่ายเข้ากลางไหมครับสำหรับแนทแพ็กแนทแพ็กจ่ายทะลุช่องจังหวะนี้โอ้โหเพื่อนหันมามองอีกฝั่งหนึ่งบอลมันไปอีกทางหนึ่งโอ้โห ได้ไปลูกเตะมุมครับสำหรับคลองกระโจน โอ้บุกกดดันหนักทีเดียวครับสำหรับคลองกระโจนนี่ เปิดไปจังหวะนี้ได้บอลที่หมายเลข7คลองกระโจน เปิดย้อนกลับมาครับ แล้วจังหวะนี้แตะบังแล้ว ยังแตะเข้าขวาออกกระโจนยิงไปจังหวะนี้แหมได้เป็นลูกตั้งเตะครับสำหรับแนทแพ็กนะครับ เล่นสั้นเลยครับสำหรับแนทแพ็ก เล่นสั้นเลยครับสำหรับคลองกระโจน โอ้ให้มาจังหวะนี้โอ้โหได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับแนทแพ็ก ถูกยาวมาจังหวะนี้โดนสกัดออกมาได้
ไม่เอาเลยต้อง
เรามาลุ้นจังหวะเตะมุมของแนทแพ็กกันต่อนะครับ จังหวะนี้ครับเปิดมาผู้รักษาประตูปาดออกมาได้ได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับแนทแพ็ก แนทแพ็กจังหวะนี้ ทุ่มมาให้ อะไร20ยิงจังหวะนี้โอ้โหลูกมันใสครับ ใส
หวานเย็นเต็มมุมครับลูกนี้มองหาเพื่อนอยู่ เตะมาใกล้ๆให้เพื่อนหมายเลข15ไหลทำชิ่ง1-2อ่ะให้คืนไปครั้งหนึ่งเข้าซ้ายยิงโอ้โหผู้สาวตัวปัดอ้าวยังไม่พ้นครับแต่ผู้เล่นของหวานเย็นเตะขึ้นหลังมาให้หมายเลข13ยังได้อยู่หวานเย็นเอาหวานเย็นได้ฟาวล์ครับจังหวะนี้เอ้า ไม่ใช่ครับโอ้ลุงนี้
ใครโดนอ่ะ ใบเหลืองใครโดนอ่ะ
พี่แอดครับ
เหรอ
ไปลงไว้เลยพี่แอดโดนแล้ว นานๆจะมีสักครั้ง
<laughs>
ถ้ามันพลิกได้ช่างมันไม่เป็นไรชนพยายามชนตัวตัวบีบเข้ามาบีบเข้ามาบีบพยายามบีบให้มันเล่นเข้ามาตรงกลาง บีบเข้ามา
ท่านโดนยังวะยังเว้ย
ถ้าเกิดสมมติว่ายืนหาเนี่ยเพื่อน
ย้อยอ่ะ
บอลเพื่อนเล่นง่าย เราต้องชนให้มาก ข้างหน้ากักไปเลยข้างหน้ากักไปเลย
เฮ้ยไม่ได้บุกเลยเว้ย
เอ้า
ที่3ตอนนี้เป่านกหวีดเริ่มเกมครึ่งหลังแล้วครับหาแทงหมายเลข5มาแล้วตอนนี้ มายิงไก่โอ้โหลูกนี้ออกไปเยอะเป็นลูกตั้งเตะของทางคลองกระโจน โยนยาวแล้วผู้รักษาประตูโยนมาที่หมายเลข12 12โอ้โหลูกนี้ก็ชาร์จสวยครับเปิดมาโอ้โหเขาชาร์จไม่ทันครับหมายเลข11ของทางคลองกระโจน เอ้าจ่ายมาทางน้าแพ้แล้วตอนนี้โอ้โหตรงนี้จ่ายไม่ดีครับ อ๋อโจรไปฝ่ายได้ทุ่มครับลูกนี้ ทุ่มไกลมาให้หมายเลข12เอาโอ้โหนะแพ้แย่ไปเอาอย่าติดหมายเลข7ของทางของกระโจนอยู่ ของกระโจนเขาเข้าซ้ายยิงเอาติดบล็อกก็ยังอยู่ที่หมายเลข15ต้องคืนหลังมาที่คุณกองครับตอนนี้คุณกองโอ้โหคืนมาหมายเลข21แล้ว คืนหมายเลข7อีกครั้งหนึ่งคืนหลังที่หมายเลข9คุณกอง เอาลูกนี้เรียบร้อยแล้วครับสนามที่4ครับ น้ำออกไปแล้วครับสำหรับหวานเย็น อันนี้ที่น้าแพ้แล้วโหลูกนี้แต่ เป็นลูกทุ่มนะแพ้ครับ ตอนนี้ทุ่มมาที่คุณสกายโอ้โหชื่อพอคนนี้ แต่ไหมเพื่อนครับหมายเลขแต่มันหมายเลข3โหลูกนี้ตรงนี้ได้ฟาวล์ครับ
จะเถียงทำไมวะบอล ไม่น่าตี บอลมึงไม่เคยโดนใบเหลืองเรื่องอื่นเลยว่ะ มันไม่ใช่ ก็รู้แล้วมึงไม่ต้องพูดดิ โอ้ยบอล
อย่างนี้โอ้โหลูกนี้ข้ามคานไหมครับ
ก็รู้แล้วก็ปล่อย
เป็นลูกตั้งแต่ของทางห้องกระโจน
ก็ได้อย่างเงี้ยวันนี้อย่างนี้ไม่เหนื่อยกว่าเหรอ จะพูดทำไมอ่ะบอลมันก็ปล่อยเขาไปดีกรรมการจะว่าอะไรก็ปล่อยเขาไปมึงพูดอะโดนกรรมการให้ใบเหลืองกี่รอบแล้ว
คุณมองแล้วคุณนุ๊กครับ ไอ้เม้งครับโอ้โหมีคนเรียกไอ้เม้งโอ้โห ไอ้เม้งแหมมันบอกลาวคุณเม้งนี่
ยิง
อันนี้ก็จบเอ้าโหตอนนี้ครับแลนด์ทูแลนด์นี่โอ้โหมือหนูก็ได้บัตตันไหลมาโอ้โหยังติดมาได้เจอทางนาแพทย์อยู่ครับ นาแพทย์ตอนนี้ได้บอลนะหมายเลข11 11มาเพื่อนไหลมาที่หมายเลข13คุณเบียร์ไหลมาใส่พานลูกนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับ อันนี้ผู้ตัดสินมาแล้วโอ้โห
ตามทัน
เป็น2-1นะครับตอนนี้
อย่าหยุดดิอย่าหยุดดิลงมาก่อน
รอผู้ตัดสินสักครู่ครับสนามที่3สักครู่เดียว
สอนด้วยสอนด้วยเฮ้ย ได้ได้ได้ ไป ตามมี
ผู้ตัดสินเนี่ยโอ้โหไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอ้โหแต่2ทีมรอท่านคนเดียวครับ
ได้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  พี่บอยประมาณกลางแหละดีแล้ว
ตอนนี้ฝนเริ่มโปรยปลายมาอีกครั้งนะครับเอา เริ่มมาเล่นกันต่อนะครับ ตอนนี้ครับอยู่ทางของกระโจอยู่ที่หมายเลข22แต่ลูกนี้โอ้โห ติดทางนั้นแพ้นะครับโอ้โหส่วนสนามที่4หมดเวลาการแข่งขันนะครับ